เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 25 มีนาคม สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสาคร ได้จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี 2565 ขึ้นที่ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตำบลบ้านแพ้ว อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนายโอภาสเที่ยงงามดี เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานในการเปิดงาน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเกษตรอำเภอ ภาคีเครือข่าย และคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ที่ร่วมกันในงานครั้งนี้ และมีเกษตรกรทั้ง 3 อำเภอเข้าร่วม การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ปี 2565 ของอำเภอบ้านแพ้วในวันนี้ เป็นการถ่ายทอดความรู้และให้บริการแก่เกษตรกร เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกร เริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ ในการวางแผนการผลิต หน่วยงานต่างๆ มีการให้บริการด้านการเกษตร เพื่อสนับสนุนเกษตรกรในการเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ รวมถึงเผยแพร่ให้เกษตรกรรู้จักและใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และศูนย์เครือข่าย เพื่อนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต โดยการจัดงานในวันนี้มีเป้าหมายเกษตรกรจาก 3 อำเภอจำนวน 90 ราย โดยมีการจัดสถานีถ่ายทอดความรู้จำนวนสถานีเรียนรู้ประกอบด้วย สถานีเรียนรู้ที่ 1 การคัดสายพันธุ์มะพร้าวน้ำหอม สถานีเรียนรู้ที่ 2 การป้องกันกำจัดศัตรูพืชแบบชีววิธี สถานีเรียนรู้ที่ 3 เทคโนโลยีการสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์แบบอัจฉริยะ สถานีที่ 4 นวัตกรรมปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน สถานีเรียนรู้ที่ 5 การเพาะต้นอ่อน นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอองค์ความรู้และบริการการเกษตรอื่นๆ ให้เกษตรกรจากหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นิทรรศการเกี่ยวกับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ มะพร้าว และลำไยของอำเภอบ้านแพ้ว โดยได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสมุทรสาคร นิทรรศการเกี่ยวกับสินค้าเกษตรของจังหวัดสมุทรสาคร เช่น ฝรั่ง มะพร้าวน้ำหอม วันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือ Field Day มาจากรัฐบาลให้ความสำคัญกับการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร โดยเน้นให้มีศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรในชุมชน เพื่อให้เป็นจุดถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรของชุมชน และเป็นที่ให้บริการข้อมูลข่าวสาร และบริการด้านการเกษตร ประกอบกับในสภาวะปัจจุบัน สถานการณ์การผลิตสินค้าเกษตรของเกษตรกร มีปัญหาในเรื่องต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างสูง ปัญหาโรค แมลง และพื้นดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมส่งเสริมการเกษตร จึงได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.ขึ้น เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรของชุมชนสำหรับแก้ไขจากปัญหาของชุมชน และสามารถตอบสนองความต้องการด้านการเกษตรของชุมชนได้ และเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการเกษตร โดยเน้นการเรียนรู้จากเกษตรกรต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ในประเด็นการเพิ่มผลผลิต การลดต้นทุนการผลิต การพัฒนาคุณภาพ และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการผลิต ตลอดจนยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องตลอดฤดูการผลิต เกษตรกรที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรต้นแบบ ในลักษณะของเกษตรกรสอนเกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรที่มาเรียนรู้เกิดความรู้ความเข้าใจ และเกิดจิตสำนึกในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตร ที่มีการใช้ปัจจัยการผลิตได้อย่างเหมาะสม และนำองค์ความรู้ที่ได้จากสพก.ไปประยุกต์ใช้เพื่อลดต้นทุนการผลิต เพิ่มปริมาณและคุณภาพของผลผลิต ผลิตสินค้าที่คำนึงถึงสภาพแวดล้อม และมีระบบการผลิตที่พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน รวมทั้งยังเป็นจุดที่ให้บริการข้อมูลข่าวสาร และบริการด้านการเกษตรต่างๆกับเกษตรกร อีกทั้งยังใช้เป็นจุดนัดพบในการพบปะพูดคุยของเจ้าหน้าที่กับเกษตรกร และระหว่างเกษตรกรกับเกษตรกรด้วยกันเอง จังหวัดสมุทรสาครเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีศักยภาพสูงในด้านเกษตรกรรม เนื่องจากอยู่ในพื้นที่ที่มีความเหมาะสมต่อการทำการเกษตร โดยมีทั้งแม่น้ำลำคลองเป็นทั้งแหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตรที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตผู้คน และมีดินที่อุดมสมบูรณ์ เกษตรกรต้นแบบที่มีความรู้ความสามารถ และมีความเชี่ยวชาญในการทำการเกษตร ในการนี้จึงได้ดำเนินการสนับสนุนการให้บริการของสพก.และเครือข่าย ด้วยการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ โดยได้ร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์การเกษตรในพื้นที่ ซึ่งมีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญหลายชนิด โดยในปีนี้นะคะได้คัดเลือกมะพร้าวน้ำหอม ซึ่งเป็นพืชเกษตรที่มีชื่อเสียง และความสำคัญเป็นอันดับต้นของจังหวัด โดยมีประเด็นที่ต้องได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วน คือการดูแลมะพร้าวให้มีผลผลิตที่มีคุณภาพ และลดต้นทุนการผลิต ด้วยการใช้เทคโนโลยีต่างๆที่เหมาะสมค่ะ
ก็ในส่วนของกระทรวงเกษตรเองนะครับก็ได้มอบหมายให้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับได้จัดงานนะครับโดยใช้สพก.นะครับในพื้นที่นะครับเป็นสถานที่จัดงานนะครับโดยวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะให้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับองค์ความรู้นะครับในเรื่องการทำการเกษตรนะครับด้วยเทคโนโลยี ที่ สมัยใหม่นะครับเพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับในเรื่องทางการเกษตรนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับเกษตรกรนะครับ ทีนี้ในส่วนของจังหวัดสมุทรสาครเองเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเราได้มาจัดที่อำเภอบ้านแพ้วนะครับเป็นแห่งแรกนะครับเพื่อ ที่จะให้เกษตรกรเนี่ยได้ มีการ เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องวิธีการทำการเกษตรนะครับในรูปแบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับด้วยวิธีการที่จะ ประหยัดนะครับในเรื่องการลดต้นทุนก็ดีนะครับหรือในเรื่องของการ เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเพื่อเอาองค์ความรู้ต่างๆที่ได้รับในวันนี้เนี่ยไปใช้นะครับ ในแปลงของตนเองนะครับ ซึ่ง วันนี้เนี่ยเรามีทั้งหมด 5 สถานีเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ซึ่งเกษตรกรที่เข้ารับการอบรมก็มาจากทั้ง 3 อำเภอนะครับ ซึ่งก็ประมาณสัก 90 คนนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เองก็คาดว่าเกษตรกรเองเนี่ยนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับจากการจัดงานในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะนำเอาองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยนะครับไปใช้ในการผลิต ทำการเกษตรของตนเองนะครับ ในการเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่นะครับในปี 65 ในปีนี้นะครับ